สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆ มาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ ก็ยังคงเกาะติดกับสถานการณ์อาการป่วยของน้องออมอย่างที่ทราบกันดีว่าตอนนี้น้องก็บอกว่าน้องหายดีแล้วนะครับ เป็นเสียงน้องออมทำไม่เหมือนแต่นึกออกใช่ไหมพออ่านปุ๊บคือเสียงน้องออมมาเลยอ่ะเสียง2เสียง3ของน้องเขานะคะ ไม่หายก็ไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วค่ะ ก็เจเจไปอยู่ข้างเตียงตรงนั้นอย่างนั้นถึงกับเสกให้หายอ่ะก็ต้องหายแล้วป่ะ เออนะ ประมาณนั้นประมาณนั้นเดี๋ยวมาขยี้กันตอนหลังเดี๋ยวมาขยี้กันตอนหลังเพราะว่าเดี๋ยวจะมี reaction จากพี่สาวจีนในเคสนี้ด้วยโอ้โหจริงจังทางการกันมาก reaction กับเหตุการณ์นี้นะ เอาอันนี้คลิปนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยละกันมันออกงานใหม่มาคือเป็นงาน VLOG ของพี่หลิงซึ่งพี่หลิงโปรยเอาไว้ว่าห่างหายไปนานจากการทำ VLOG แน่นอนค่ะพี่หลิงงานยุ่งซะอย่างนั้นแต่อันนี้น่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกับ Snack Paper เอามาให้ได้ชมกันนะคะพี่หลิงพูดเป็นภาษาจีนเดี๋ยวไปฟัง VLOG ของพี่หลิงก่อนแล้วเดี๋ยวเอจะมา ซับไตเติลให้หลังจากได้ดู VLOG ของพี่หลิงแล้วอ่ะมารับชมพร้อมกันเลยค่ะ
这是5:11的咖啡加2块饼干。今天不上班，我要拿起相机到处走走，整条路都是太阳的颜色。鸽子喜欢在下雨后散步。下雨了，要买雨伞还是雨衣？果然还是要吃点豆腐粉。今天又是我最喜欢的天空。我的生活里的那些点点滴滴分享给你。
แล้วก็นี่แหละค่ะ มาดูกันหน่อยว่าพี่หลิงของเราพูดว่าอะไรกันบ้าง นะคะ มาดูกัน เขาบอก VLOG ใน1วันของหลิงหลิงควองนะคะ ก็ถ่ายมาก็บรรยากาศเมืองไทยชัดๆละค่ะ นะ มาว่ากันบอกว่าพี่หลิงบอกว่าตอนนี้เป็นเวลา 5:11 น.นะคะ ก็มาร้านกาแฟ มีกาแฟกับบิสกิต2ชิ้นอย่างนี้ นะ มาดูซิ ก็หอมกรุ่นของ Snack Paper แน่นอนค่ะ พี่หลิงบอกว่าวันนี้หลิงไม่ต้องทำงานค่ะ หลิงก็เลยเอากล้องแล้วก็เดินไปรอบๆสำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ always wonder อย่างนั้นละค่ะ ตามแบรนด์พี่แกเลย ทั้งถนนเป็นสีของแสงแดดเลยค่ะ โอ้โห คำนี้ลึกซึ้งนะ ไม่ได้พูดว่าเป็นสีธรรมชาติอะไรมันตรงไปใช่ป่ะ ทั้งถนนเป็นสีของแสงแดดค่ะ นี่ นกพิราบก็มาเดินชอบมาเดินตรงน้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยนะ บรรยากาศคนไทยชัดๆ นี่อย่างนี้เลย ฝนกำลังตกค่ะ และหลิงก็กำลังกินเมนูโปรดของหลิงหลิงด้วย นี่ เย็นตาโฟนั่นเอง โอ้โห เมนูเส้นนี่ค่ะ ใครรักพี่หลิงอยากจะจีบพี่หลิง นะ เมนูเส้นค่ะจัดเข้าไป วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่หลิงหลิงชอบมากเลย นะ เป็นอีกวันหนึ่งที่พี่หลิงชอบมาก ดูฟ้าสีสวยเนอะ ดอกไม้ นะคะ เขาบอก มันเป็นสิ่งเล็กๆ แต่ว่าสำคัญมีความหมายกับในชีวิตของหลิงนะคะ ดูในคอมเมนต์เขาบอกซอยอารีเหรอ เอก็ไม่แน่ใจนะ ใครรู้คุ้นๆนะ ก็มาบอกหน่อยได้ ไม่ว่าจะเป็นของต่างๆที่หลิงได้ทาน นะ แล้วก็เนี่ยชมนกชมไม้ ถ่ายรูปดอกไม้สวยๆอย่างนี้นะคะ เป็นเวลานานแล้วที่หลิงไม่ได้ทำ VLOG หลังจากคลิปวิดีโอก่อนนะ มันสนุกมากเลย ขอบพระคุณที่ดูมาจนถึงณวันนี้เลยนะ ตรงจุดนี้ แล้วก็จบลงไปตรง Snack Paper โอ้เขาทำดีเนอะ คือง่ายๆ ไม่ต้องแบบว่าโหตัดต่ออลังการงานสร้าง วีลง VLOG อะไร เราอะดูเหมือนง่าย แต่จริงๆก็คงมีคนถ่ายให้พี่หลิงอะเนอะ แต่ก็คงใช้ทีมงานไม่เยอะหรอกค่ะ เรียกได้ว่าหลายคนอะเขาอยากเห็นอิริยาบถธรรมดาธรรมดาของพี่หลิงใน1วัน เอาแบบธรรมดาธรรมดา ก็บอกแล้วว่าคนสมัยนี้เขาชอบดูความเรียว เนี่ยไม่ต้องแต่งหน้าทำผมอะไรมาก เอาแบบเรียวๆเลยหลิงหลิง แต่ก็ไม่รู้นะ มันอาจจะแบบผ่านการแต่งมาแบบแต่งหน้ายังไงให้ดูเหมือนไม่แต่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่แบบ คิดว่าพี่หลิงหลิงไม่ค่อยได้แต่งอะไรมากหรอกนะ ก็อย่างนี้ล่ะค่ะ น่ารัก แล้ว มันเป็นไอเดียที่ดีนะ ในการทำโฆษณาหรืออะไรอย่างเงี้ยง่ายๆสอดแทรก tie-in สินค้าเข้าไปโปรโมทอย่างเนียนๆใช่ไหมก็โหดูแล้วก็ยังอยากกินเย็นตาโฟแล้วก็อยากกินบิสกิตกับกาแฟเหมือนพี่หลิงอะเป็นไหมล่ะมันเหมือนคุณภาพชีวิตมันดีดีชมนกชมไม้วันว่างๆใช่ไหม แบรนด์สินค้าไทยอาจจะมาแนวนี้บ้างก็ได้นะไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบ แต่งพี่หลิงเครื่องทรงเต็มอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบสบายๆเก็บบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติเพราะว่าในตัวพี่หลิงกับน้องออมอ่ะยังมีอะไรให้ค้นหาอีกเยอะน้องออมก็ด้วยก็สามารถทำอย่างนี้ได้หนึ่งวันของน้องออมน้องออมถ้าหนึ่งวันของน้องออมแบบไม่เอาแบบเรียวๆอาจจะผมยุ่งหัวกระเซิงก็ได้นะสไตล์น้องเขานึกออกปะแต่ยังไงอ่ะคนก็ยังชอบดูอ่ะถูกไหมเพราะมันเป็นความเรียวของน้องแน่เลยอ่ะของน้องออมจะต้องออกแนวหัวฟูหัวกระเจิงนี่อยากแกล้งน้องนะน้องยังหายไม่ดีนะน้องบอกน้องหายแล้วกราฟน้องบอกนะอ่ะทีนี้ก็มาดูกันนะ เอโปรยไว้ในหน้าปกใช่ป่ะพี่จีนถึงกับหลั่งน้ำตาให้กับสิ่งนี้สิ่งไหนเอ โอ้แล้วมีคำสาปแช่งด้วยนะ สาปแช่งยังไงคือแบบมีหนาวนะคะโดนคนจีนเขามีสาปแช่งด้วยนะ ไม่รู้ล่ะเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเอามาไล่เรียงเหตุการณ์กันก่อนละกันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็คือ เอาไงดีอะไทม์ไลน์แต่เอก็ไม่แน่ใจว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลังแต่ก็คาดการณ์ว่าจะเป็นเช่นนั้นนะ อ่ะมาเริ่มกันที่ของพี่หลิงค่ะก็ส่งวิดีโออันนี้มาเลย ฉันจะเสกคาถาให้น้องหายป่วยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยก็คือสรุปสุดท้ายไม่ต้องคาดเดาอะไรกันแล้วนะคะเป็นมือพี่หลิงจริงๆเพราะดูจากแขนเสื้อพี่หลิงที่สอดนิ้วเข้าไป นะไม่ต้องไปวิจัยอะไรกันเยอะแยะพี่หลิงก็คือพี่หลิงนะ ก็คือสรุปพี่หลิงมาแล้วจริงๆแต่มาตอนเนี้ยชอบแกล้งตอนน้องหลับน้องหลับไปไม่ได้แหมแกล้งอะไรล่ะพี่เขามาช่วยเสกคาถาให้น้องออมหายป่วยต่างหากล่ะ ก็เลยออกมาเป็นช็อตน่ารักน่ารักอย่างนี้ล่ะค่ะมาพร้อมกับตุ๊กตาที่เชื่อว่าน้องออมจะต้องกรี๊ดตื่นขึ้นมาจะต้องร้องกรี๊ด ไม่รู้ล่ะแต่น้องออมก็ขิงยกไร่ขิงมาทั้งสวนแล้วมั้งคะ นะก็ ทุกคนสบายใจหายห่วงได้น้องออมเขาก็แคร์แฟนคลับนะก็จริงๆคงไม่อยากบอกแต่เห็นกระแสมันแรงเหลือเกินว่าแบบ เกิดอะไรขึ้นกับสองคนนี้อยู่ดีก็หายไปจากโซเชียลโดยเฉพาะน้องออมผู้ซึ่งติดโซเชียลใช่ป่ะ อยู่ดีหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย น้องออมก็อย่างนี้ค่ะ บอกว่า อันก่อนอันแรกเลยบอกวันนี้ตื่นมาเจอยายเจ้มาเยี่ยมด้วย เสียงขริงมาเลย เสียงขริงด้วยนะ ไม่ใช่ขิงธรรมดาขริงเลยค่ะ วันนี้ตื่นมาเจอยายเจ้มาเยี่ยมด้วย ถัดมาบอกออมหายแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะ คือเสียงสองน้องออมมาเลยอะนึกภาพออกเลยอะพออ่านประโยคน้องออม เสร็จแล้วนะคะหลังจากเจอคาถาเสกของพี่หลิงหลิงไป ตามติดมาด้วยปล่อยวิดีโอน่าจะจากแม่ก้อยใช่ไหมคะอันนี้นะถ้าผิดขออภัยนะ แต่มาจากเนี่ยแหละก็ต้องคนสนิทนั่นแหละถ่ายมาบอก เนี่ยได้ไข่พะโล้พี่เอ ถ้าให้เดาก็ต้องพี่เอสุภชัยแน่นอนค่ะ จะไข่พะโล้เอไหนแล้วก็ต้องพี่เอสุภชัยเรานี่แหละ โอ้ให้มาเป็นตับ แล้วคือน้องออมกินเอจะไม่ได้น้องออมชอบกินไข่แดงหรือไข่ขาวนะ แต่นะด้วยการที่ถ่ายรีวิวให้พี่เออ่ะไม่รู้จะเอสุภชัยไหมอ่ะก็พี่เอคนไหนก็ไม่รู้แต่เอคาดว่าพี่เอสุภชัย ก็ต้องกินมันทั้งไข่แดงไข่ขาว ดีแล้วค่ะน้องออม น้องกินไปทั้งไข่แดงไข่ขาวมีประโยชน์ไปคนละรูปแบบ จริงๆนะ อย่าไปเลือกกินว่าบางคนกลัวแคลอรี่เยอะใช่ป่ะก็ไม่กินไข่แดงอะไรกินแต่ไข่ขาว กินไปเถอะค่ะทั้งไข่แดงไข่ขาวมีประโยชน์ทั้งนั้น ของดีราคาถูกแล้วก็ได้ยินว่าฝีมือพี่เอนี่แบบ ไม่ใช่พี่เอนี่นะไม่ใช่พี่ ATube นะพี่ ATube ไม่มีฝีมือในการทำไข่พะโล้ค่ะ ต้องพี่เอสุภชัยแน่นอนนะก็ส่งมาเป็นตับอะเห็นข้างๆโต๊ะมาน้องออมอะโอ้ยเห็นแล้วก็หิวอะไอเราก็หิวบ่อยอยากจะกินนั่นกินนี่แต่น้องออมก็ไม่ค่อยชอบกินเนาะแต่น้องออมบอกอร่อยอร่อยก็เนี่ยค่ะน้องออมบอกเลยว่าเป็นมือแรกก็ได้ไข่พะโล้พี่เอนี่แหละชูกำลัง นะก็ดีใจไหมดีใจน้องออมบอกหายแล้วหลายคนเป็นกังวลว่า น้องออมจะได้ไปงานเขาดาวไหมก็ยังเป็นห่วงกันอยู่แต่แน่นอนน่าจะได้ไปแหละแต่ว่าก็ต้อง ดูแลรักษาตัวให้ดีหน่อยเพราะว่าเหมือนมันเพิ่งจะหายอ่ะเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันคงจะงานเขาดาวคงจะมีอะไรเด็ดๆอ่ะนะ นี่ คราวนี้มาดูฝั่ง reaction ของทางพี่สาวจีนกับกรณีเคสที่น้องออมป่วยในครั้งนี้บ้าง นะ ยังไงดี ไล่เรียงกันมาก่อนเลยมะเอาตั้งแต่ที่น้องออมเข้า โรงพยาบาลใหม่ๆเลยใช่ไหม พี่สาวจีน react อย่างนี้ค่ะบอกว่าโอ้ยครั้งแรกที่เห็นที่รู้ว่าน้องออมป่วยก็คือเมื่อคืนที่น้องออมโพสต์มากับรูปเค้กเงินสดแล้วบอกว่าตัวเองป่วยอยู่โรงพยาบาลอ่ะ พี่สาวจีน react อย่างนี้เลยค่ะบอกว่า โอ้ยครั้งแรกที่รู้ว่าน้องออมป่วยฉันรู้สึกใจจะสลาย ฉันจะไม่ร้องขอให้น้องอ่ะต้องมาปรากฏตัวหน้าสื่ออีกต่อไป การดูแลรักษาสุขภาพของน้องเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดขอให้ลูกหายดีเร็วๆนะกลับมาเป็นเด็กที่มี energy คนนั้นในเร็ววัน นะคะก็คือก่อนหน้านั้นที่น้องหลิงน้องออมหายไปก็บอกเอ้ยหายไปไหนมาโพสโซเชียลบ้างอย่าทำให้เป็นห่วง เขาบอกว่าพอเขาเห็นน้องออมป่วยเขาบอกไม่ขอแล้วไม่ขอให้ปรากฏตัวอะไรทั้งสิ้นแล้วนะขอให้หายดีเร็วๆแล้วกลับมาเป็นเด็ก energy boost boost อย่างนั้นต่อนะ มาดูคอมเมนต์กันบ้างมาดูคอมเมนต์กันบ้าง คอมเมนต์จากโพสต์นี้บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ปกติของดาราที่กำลังฮอตทำให้มีงานล้นมือ แล้วก็ทุ่มเทมากๆ จนทำให้ร่างกายเจ็บป่วยได้มาก นะเหมาเหมาของฉันบางทีก็เรียกเสี่ยวจินเหมาก็คือน้องออมเรียกว่าเหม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 าทั้งเรียนทั้งทำงานไปพร้อมๆกันอะอยู่ที่ร่างกายว่าจะอดทนได้ไหมสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดขอให้หายเร็ววันนะจ๊ะ นะพี่สาวจีนอีกนางหนึ่งบอก ขอให้น้องประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงอย่างดีเยี่ยมเลยนะ แล้วก็หวังว่าน้องออมจะมีสุขภาพที่ดีตามไปด้วยนะ หายเร็วๆนะน้องออม Golden Retriever ตัวน้อยของฉัน ขอให้หายเร็วๆนะ อันนี้เสียงพี่สาวจีนนะ สุขภาพที่ดีอ่ะหาซื้อไม่ได้นะสำคัญที่สุดเลย น้องออมต้องหายป่วยเร็วๆนะคะ บอกก็บอกแล้วไงทำตามที่พี่หลิงเขาสอน อย่านอนดึก เข้านอนให้มันเร็วๆนะ ต้องเชื่อฟังที่พี่หลิงพูดนะ ใช่ใช่พี่หลิงอ่ะสอนไว้นะ เข้านอนอย่าดึก นอนเช้าๆ แล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกาย ทำตามที่พี่หลิงพูดนะ อย่าดื้อน้องออม หายเร็วๆนะน้องออม ยังไงอ่ะ ฉันก็ยัง love you อยู่เต็มเปี่ยม หายไวหายไว หายเร็วๆนะ อยากเห็นน้องออมมี energy เหมือนเดิมอ่ะ นะคะ พอหลังจากนั้น น้องออมนะ มาบอกว่าตัวเองป่วยใช่ปะก็มีทั้งกระแสหลายกระแสบอกว่า น้องออมหายป่วยเร็วๆนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมทั้งที่ก่อนหน้านั้นที่น้องออมหายไปก็มีดราม่าว่าเฮ้ยหายไปไหนงอนกันหรือเปล่าสองคนนี้อะไรไงก็แบบนัวเนียกันไป น้องออมก็ออกมากลบกระแสว่าเอ้ยฉันป่วยฉันอยู่โรงพยาบาล พอหลังจากอยู่โรงพยาบาลก็ไม่วายมีดราม่าอีก พี่ไม่ไปเยี่ยมหมอไม่เห็นรูปพี่ไปเยี่ยมเลยอะไรอย่างเงี้ย ไปกันใหญ่นะ แล้วพอมาวันนี้พี่หรือน้องอ่ะ เนี่ยมาโพสต์เนี่ยรูปมือสองมือที่จับกันประสานกันอย่างเงี้ย ทำให้พี่สาวจี reaction ยังไงรู้ป่ะ บอกว่าเฮ้เพื่อนๆมันต้องมีรูปเป็นหลักฐานพิสูจน์ความจริงกันเลยหรือไง ว่าเขาสองคนอ่ะยังรักกันดี มันต้องใช้หลักฐานกันขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ว่ายังไงนะ เขาทั้งสองคนก็ยังรักกันดีอยู่ประมาณนั้นนะคะ จะได้สยบดราม่า นี่เขาบอกว่า โอ๊ยแล้วรูปที่พี่หลิงแบบเอาตุ๊กตามาเสกน้องออมให้หายอ่ะ เจ้าของโพสต์บอกว่า รูปนี้อ่ะดูแล้วมีความสุขจนอยากจะร้องไห้ออกมาเลยอ่ะ มันได้บรรยากาศได้ฟีลลิ่งมากๆ เอาจริงเธอ ฉันร้องไห้จริงๆเลยอ่ะ หลังจากที่ดูวิดีโอนี้จบ ก็คือวิดีโอที่พี่หลิงเสกน้องออมให้หายอะค่ะ นะ เขาบอก แต่จริงๆในโซเชียลที่เราอยู่กันนี้ก็ไม่เห็นจะมีใครด่าเลยนะ เธอลองไปดูอีกแพลตฟอร์มหนึ่งด่ากันซะแบบ อะไรจะขนาดนั้นก็ไม่รู้ แสดงว่าทางเมืองจีนก็มีเหมือนทางฝั่งเมืองไทยเหมือนกันเป๊ะนะคะ นะ เธอแต่คิดไปคิดมามันก็ดีนะถ้าไม่ใช่เพราะพวกนั้นมันด่าแล้วภาพเหล่านี้ เราก็ไม่มีโอกาสได้เห็นนะถูกป่ะเขาสองคนอาจจะเก็บเอาไว้ดูคนเดียวอะไรดูด้วยกันทั้งคู่ไม่ให้สื่อมาข้างนอกเห็นนะใช่ไหมเนี่ยแสดงว่าเขาสองคนน่ะยังมีความสัมพันธ์ที่ดีๆกันแล้วแฟนๆที่ชอบน้องหลิงน้องออมอ่ะ ไม่มีวันที่น้องหลิงน้องออมจะมาหลอกพวกเราหรอกเชื่อใจได้นะ ก็คือว่าเขาบอกว่าประมาณว่าถ้าไม่มีใครมา สงสัยในความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่อ่ะ ภาพน่ารักน่ารักเหล่านี้วิดีโอน่ารักน่ารักเหล่านี้พวกเราก็คงไม่มีโอกาสได้เห็นเพราะว่ามันความสัมพันธ์ยังดีอยู่ฉันก็ไม่เห็นจะต้องมาเปิดเผยให้สาธารณะรู้เลยนี่เรื่องความสัมพันธ์ของเราอะไรประมาณเนี้ยนี่ก็ต้องแบบมันหนาหูก็ต้องออกปล่อยออกมาหน่อยเราก็ถึงได้เห็นความน่ารักอย่างนี้ไง ความหมายของเขาคืออย่างนั้นนะ ก็จริงไหมก็จริงนะเขาก็วิเคราะห์ได้ถูกนะพี่จีนอ่ะ เขาบอกว่า จริงถ้าพวกพี่หลิงกับน้องออมไม่โพสให้ดูนะพวกเราก็แบบก็ยังงุนงงอ่ะเคลือบแคลงสงสัยอะไรไปเรื่อยนี่ก็เท่ากับสยบดราม่าจบปึ้งแยกย้ายจบค่ะจบเลยจบเลยนะ เขาบอกว่าหวังว่าแอนตี้แฟนหรือว่าเหล่ามารร้ายทั้งหลายจะถอยห่างจากน้องไปนะปล่อยน้องหลิงน้องออมไปเถอะ เธออย่าไปคิดอะไรมากเป็นตัวของตัวเราเองอย่าไปฟังอะไรเยอะแยะมากมายเราเชื่อมั่นในน้องหลิงน้องออมนะก็จงเชื่อต่อไป อะไรประมาณนั้นนะ ถัดมาอีกคอมเมนต์นึงบอกว่า เอาจริงๆนะเธอไม่ว่านักแสดงอ่ะจะเป็นยังไงอ่ะ แต่จริงๆแล้วนักแสดงก็คือคนธรรมดาทั่วไปนะ ไม่ว่าพวกเราจะรักพวกเขาแค่ไหนก็ไม่ควรไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายพวกเขาในฐานะคนที่มีจิตสำนึก การทำร้ายคนอื่นถือเป็นการหว่านความชั่วร้ายให้ตัวเราเอง ฟังแล้วซูดเลยอ่ะซูดเลยโอ้โห มีเรื่องบาปกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะคะทวนนะคะ ไม่ว่านักแสดงจะเป็นอะไรเป็นใครแต่จริงๆพวกเขาก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปเราจะรักเขาไม่รักเขายังไงก็ไม่ควรไปทำร้ายพวกน้องหลิงน้องออมในฐานะคนที่มีจิตสำนึกการทำร้ายคนอื่นถือเป็นการหว่านความชั่วร้ายให้ตัวเราเอง ซูดเลยนะ ยังไงนะมาต่อมาต่อมาต่อหุยชักมันชักมันชักแบบ เจ็บไหมเจ็บไหม ก็นานๆทีจะเห็นพี่สาวจีนมาพูดในเรื่องของเกี่ยวกับความชั่วร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะแล้วก็บอกว่า พยายามเป็นคนคิดบวก ในเรื่องทั่วไปในการใช้ชีวิต ทำไม่ได้กันเหรอ เฮ้ย คนนี้ด่าแบบผู้ดีเลยนะ ซูดเลย ซูดเลย คนนี้ยังใจดีหน่อยมาบอกว่า รักพวกน้องอ่ะ ก็จงเชื่อในความรู้สึกของพวกน้องเสมอ นะ อย่าไปทำร้ายน้องหลิงน้องออมเลย การใส่ร้ายว่าร้ายคนอื่นอ่ะ มันทำกันง่ายๆ แต่เราอย่าไปทำอย่างนั้น นะคะ นี่ เขาก็รู้นะว่าเนี่ย น้องออมก็โพสต์ตุ๊กตาที่พี่หลิงให้ แต่ก็ไม่ได้บอกอะไร แต่ก็คือก็รู้แล้วแหละว่าเป็นพี่หลิงให้ เพราะตอนหลังมาเฉลยแล้วใช่ไหมว่าพี่หลิงใช้เนี่ยตุ๊กตาเสกน้องออมให้หายนะ คนนี้มาบอกว่า ก็เชื่อน้องหลิงน้องออมกันหน่อยเหอะ ไม่ต้องไปอธิบายอะไรเยอะ ก็หวังแค่ว่าน้องหลิงน้องออมจะดูแลตัวเองให้ดีนะ รักตัวเองให้มากๆ ขอให้น้องหลิงน้องออมมีชีวิตที่นิรันดร์ด้วยความสุขมากๆเลยนะ ก็คือส่งกำลังใจกันเพียบๆ ไม่ใช่ส่งกำลังใจให้แค่น้องออมคนป่วยยังส่งกำลังใจให้น้องหลิงด้วย คือทั้งคู่อ่ะต้องจับมือกันก้าวผ่านดราม่า พูดง่ายๆ แสดงว่าที่จีนก็ดราม่ากันนะ ไม่ใช่แค่ไทยเนาะนะ เอาจริงนะเธอเรื่องนี้ง่ายมาก อยากทำอะไรชอบทำอะไรทำไปเลย ไม่ต้องไปสนใจสิ่งที่คนอื่นเขาพูดกัน นี่ สั้นๆแต่จบนะคะ ฉันขอได้ไหมะ ฉันขอสาปแช่งคนที่พูดเรื่องไร้สาระมากๆเนี่ย โอ้โห เริ่มมาแล้วนะคะ คำสาปแช่งที่เอโปรยไว้ แต่อันนี้ยังไม่แช่ง แค่บอกว่าขอสาป แต่ยังไม่บอกว่าจะสาปเป็นอะไรนะ ก็น้องหลิงน้องออมเคยบอกแล้วว่า ความสัมพันธ์ของเรากับคำถามที่ว่าความสัมพันธ์ของเราดีไหม ความสัมพันธ์ของพวกเรานั้นดีกว่าที่คุณคิดมากๆ คุณเห็นประโยคทองคำอันนี้ไหม คือมันเป็นประโยคที่มีความหมายทองคำซ่อนอยู่ในนั้น พี่สาวจีนบอกงี้ ความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ดีกว่าที่พวกคุณคิดมากๆ นะ น้องเคยให้สัมภาษณ์ไว้ เขาบอกว่าเป็นความหมายที่ทองคำแฝงอยู่ข้างใน ก็จริงนะ มันมีคุณค่านั่นเองนะคะ ก็หลิงหลิงบอกว่ามันดีกว่าที่คนอื่นคิดเอาไว้มาก หลิงหลิงไม่เคยพูดโกหกนะจ๊ะ มาแล้วค่ะ คำสาปแช่งสีแดงอันนี้เลย เดี๋ยวนะ <laughs> โอ้ คำสาปแช่งที่ว่าก็คือ เดี๋ยวนะ เปิดก่อน เปิดก่อน โอ้ย จริงๆเขาก็แปลภาษาไทยไว้ให้ด้วยนะ แต่เอางี้ละกัน แอร์จะแปลซับอีกทีนึงนี่ เอจะแปลจากจีนเลยนะ เขาบอกว่า หากใส่ร้ายน้องหลิงน้องออมอีกครั้ง ขอให้ทั้งปีไม่มีวันหยุด เงินเดือนถูกหัก สอบวิชาไหนก็ตกทุกวิชา โชคร้ายตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีเลย โชคร้ายตั้งแต่ต้นปียันสิ้นปี โอ้ย อย่านะคะ เขาสาปแช่งด้วยเนี่ยค่ะ สตอรี่แดงแล้วนะคะคุณ กลัวไหมอ่ะ อย่านะ อย่านะ นี่เขาแปล จริงๆเขาทำซับให้ด้วยนะ แต่เอซับของซับเข้าไปอีกที ใครใส่ร้ายน้องหลิงน้องออม ให้ร้ายน้องหลิงน้องออมนะ ขอให้ทั้งปีไม่มีวันหยุด เงินเดือนก็ถูกหัก สอบตกทุกวิชา โชคร้ายตั้งแต่ต้นปียันสิ้นปี อาน่า อย่าไปคิดอะไรมากนะ จริงๆอ่ะ เอก็ไม่ชอบคำสาปแช่งนะ มันไม่ดี ทั้งกับคนที่สาปแล้วก็คนที่ถูกสาปนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่31ก็วันสิ้นปี ก็ให้มันจบลงตรงวันที่31เพราะถือว่าสิ้นปีแล้ว อะไรที่เรา เคยทำตามที่เขาสาปแช่งเอาไว้ เราก็หยุด พอขึ้นปี68วันที่1เริ่มใหม่ชีวิตใหม่ คำสาปแช่งไม่มีผล เพราะเขาว่าออกว่าถึงสิ้นปี แต่ต้องเตือนตัวเองว่าอย่าไปทำเพิ่มแล้วนะ เพราะว่าโหยต้นปีถึงสิ้นปีมันนานอยู่นะคุณ อย่าทำเป็นเล่น จริงๆเอไม่สนับสนุนให้สาปแช่งนะ ไม่ชอบ ไม่ชอบ ไม่ชอบนะ แต่ก็บอกเอาไว้ว่าพี่จีนเขาไปอย่างนั้นแล้วนะ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือเผาพริกเผาเกลือแล้วนะ นะ อย่าถึงขั้นนั้นเลย เราคนไทยด้วยกันนะ ค่อยๆพูดค่อยๆจา ขอให้วันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วจบเลย จบ พยายามพรุ่งนี้อย่าทำเลยก็ได้ วันสิ้นปีก็อย่าทำแล้ว เดี๋ยวทำแล้วมันติดไง พฤติกรรมมันติดอ่ะ เดี๋ยวเผลอไปทำวันที่1ต้นปีคือนะ อย่านะ อย่านะ อย่าเล่นกับระบบพี่จีนนะ ของเขาแรงอยู่นะ ไม่เอาอ่ะ ไม่ชอบ แต่ก็เอามาถ่ายทอดให้ฟัง เอ๊ะ ยังไงเอ เอามาถ่ายทอดทุกคนจะได้รู้กันไงว่าพี่จีนนี่เขาจริงจังมากนะ นะ อ่ะ มาต่อกัน มาต่อกันนี่ พี่สาวจีนคนนี้บอกว่า เอาจริงๆนะเธอ การดูแลที่แท้จริงอ่ะ ไม่เห็นจะต้องโชว์หลักฐานใดๆเลย พวกแอนตี้แฟนนี่มันจริงๆ อ่ะนะ ถ้าไม่มีแอนตี้แฟนเราก็ไม่เห็นภาพน่ารักน่ารักอย่างนี้หรอก หรือเปล่า คิดว่านะ ก็เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่ามองเรื่อง negative เปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดี พยายามเป็นคนมองโลกในแง่ดีค่ะ เอ ขอบอกอย่างนี้แล้วกัน พยายามเป็นคนมองโลกในแง่ดี เรื่องร้ายอะไรจะเกิดขึ้น เราก็พยายามมองให้มันเป็น มันก็ดีเกิดเรื่องนี้ขึ้น เราก็จะได้รักกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เชื่อว่าน้องหลิงน้องออมเป็นคนที่ attitude เขาดี ทัศนคติอะไรต่างๆดี ก็จะมองเรื่องร้ายๆพวกเนี้ยมองเป็นบวก ก็จะยิ่งจับมือกันให้แน่นยิ่งขึ้น เอ เชื่อว่าน้องอ่ะ ดูจากกิริยาท่าทาง attitude น้องอะไรหลายครั้งที่ให้สัมภาษณ์จะเป็นเวนั้นนะ แต่ว่าเจอร้ายๆติดต่อกันเรื่อยๆ ใจคนเนาะ ไม่ใช่หินเนาะ บางทีมันก็สุดจะรับไหวเนาะ บางทีน้องออมเนี่ยมันก็ออกมาทางร่างกาย คืองานก็หนักจริงๆ แล้วก็พอใจบางทีมันโดนเรื่อยอ่ะ มันอ่อนแอนะเว้ย ใจคนไม่ใช่หิน จบอย่างนี้แล้วกันนะ แล้วก็จบอีกเรื่องนึงคือฝากเอาไว้นะ นั่นแหละ สิ้นปีแล้วอะไรที่ ถือออกมาว่าพูดแล้วทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีเราก็หยุดหยุดหยุด นะเพื่อหลีกเลี่ยงความคำสาปแช่งด้วย <laughs> นะเชื่อเรื่องพวกนี้ไม่ดีหรอกทั้งคนที่สาปแล้วก็คนที่ถูกสาปขอย้ำแต่เราก็รู้ไว้ว่าแบบพยายามส่งมอบสิ่งดีๆให้กันวันปีใหม่แล้วขึ้นปีใหม่แล้วทำแต่เรื่องราวดีๆแล้วก็ขอให้ทุกท่าน ประสบผลแต่สิ่งที่ดีคิดดีทำดีแล้วจะได้ดีคำนี้อาจจะฟังดูง่ายๆพูดกันง่ายๆแต่คิดแล้วมันเป็นเบสิกแล้วมันก็เป็นความจริงคิดดีทำดีพูดดีแล้วคุณจะได้ดีเองนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้ตื่นขึ้นมาก็แบบโอ๊ย อะไรฉันจะรวยขนาดนี้เนี่ยโอ๊ยทำไมฉันแข็งแรงขนาดนี้เนี่ยนะอ่ะแล้วใครจะไปร่วมงานเขาดาวกันบ้างของน้องหลิงน้องออมเห็นบางคนบอกจะไป2งานเลยไหวใช่ไหมคะคุณไหวนะแน่ใจนะสุขภาพอะไรต่างๆต้องแข็งแรงนะเพราะว่างานนี้กำลังใจอย่างเดียวไม่ได้กำลังกายต้องมาด้วยนะมาแชร์กันได้ว่าใครจะไปไม่ไปยังไงอะไรบอกกันได้แล้วก็เห็นมีคอมเมนต์นึงมาถามว่าจัดกี่โมงอะไรยังไงใครรู้ก็บอกหน่อยละกันนะตรงคอมเมนต์ละกันตามไปดูกันเอาเองหรือว่าจะ search Google เอาก็ได้ว่าที่ไหนจัดกี่โมงกี่โมงกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยนะเอาล่ะเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมารายงานให้ทราบในคลิปถัดไปค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ